โอ้ยสามดอกอยู่อุ้ยสี่
โอ้ยสี่ดอก
เนี่ยเห็นสองดอกเนาะ
แม่นครับผม
ดินครับ
โอ้โหคือดอกเป็นไงนึง
แม่น ยังว่ามีสามดอกพี่น้อง
เนี่ย พูดน่ะโอ
โอ้
ย้
ย
เลี้ยงแถวดัดฟาดอยู่ครับ
ดอกมะสีแดงข้างแท้ มาครับ พ่ออีแม่เห็ดกอพี่น้อง เมืองขาครับ
โอ้
อุ้ย
ย ดอกใหญ่แห้งครับผม
แมนครับ
ถุงใหญ่เลยครับ
ฝนตกมาใส่แห่งจูมใหญ่เนาะครับนี่
แม่นครับ โอ้ย สามสี่ดอกครับผม
แม่นบ่
พี่
อุ้ย
ชาร์จสี่ห้าดอก
อุ้ยพี่
อุ้ย
บานแต่ก็ยังแข็งดีเด้อครับนี่
แม่นครับดอกใหญ่แห้ง
แม่น
อุ้ย
สวัสดีครับเหนียวโฮฝากกับสองใบเช่นเคยครับผม
ครับผม
เฮาคือมาดอยเก่าดอยเดิมของเฮาครับพี่น้อง
แมนครับขึ้นมาปวดขาคือเก่าครับผม
แม่นครับผม
<laughs> ไปลุยเบิ่งครับว่าสองเบาสิมานซ้ำใดครับมื้อนี้
แม่นครับผมไปกันครับไปครับ
ครับผม นั่นครับ มันมันครับผม
คนดอกหนึ่งดอกงามอยู่ดอกนี่สองดอกจูมนี่ดอกบานครับ
เอา
มาต้นเห็นดอกเดียวเลยนี่
แม่นบ่
แม่น
ฝนตกลงมามันสิเปื้อนจักหน่อยเด้อครับผม
แม่นครับ เดี๋ยวสองบาทไปทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะโอ้ยสามดอกอยู่อุ้ยสี่
โอ้ยสี่ดอก
เนี่ยเห็นสองดอกเนาะ
แม่นครับผม
ดินครับ
งามเนาะ
เมียนไหม
จุ่มใหญ่เนาะ
นี่ครับ เมียน ดูเถอะ อุ้ย นี่พี่น้อง จูบใหญ่ขาเงาเนาะ
ครับ เป็นแดงๆเลยครับผม
เป็นแดงๆเลยครับผมนี่ แดงสามดอก
แม่น อืมโอ้โหคือดอกเป็นไงนึง
เมียน ยังว่ามีสามดอกพี่น้อง
เนี่ย พูดน่ะโอ
โอ้้ย
ยเลี้ยงแถวดัดฟาดอยู่ครับ
ดอกมะสีแดงข้างแท้ มาครับ ฮ่ากำลังบานงามๆเด้อครับนี่
หวานจังๆแล้วเนาะ
แม่นครับหมู่บ้านบ่ได้มาทางนี้เนาะ
พี่ครับใต้เงาไม้
เกิดอยู่เหงากอเลยครับนี่เห็ดกอของแท้
แม่นครับ
อืม
แดงจะไหวแล้วเนาะ
แม่น โอ้ย
ถุงใหญ่เลยครับ
ฝนตกมาใส่แห่งจูมใหญ่เนาะครับนี่
แม่นครับ
ไข่ขาวครับ เห็ดขาวดินบ้าผู้มาสี่ดอกห้าดอกเนาะ
ต้นไม้ล้มทับเนาะ
แมน
นี่ครับสองดอกสามดอก
โอ้ย สีงามไปมาโอ้ยขา
ไหน
ไหนแต่ดอกครับ ผุดดอกนึงมา นี่มาจ่อเพื่อน พออีแม่เห็ดกอพี่น้อง เมืองขาครับ
อุ
อุ้้
ย
ย
ดอกใหญ่แห้งครับผม
เมนครับ กำลังบานใหม่ๆนะครับ
แห้งครับ
นี่ ขาตันๆเลยครับ
สองจุ่ม
นี่ <laughs> ท่องจุ่ม
โอ้นี่
อุ้ยงามๆครับ
โอ้ยเจ็บท้อง
โอ้เจ็บท้อง มาผมก็บอกไปมีแต่จุ่มบักมาเลยไปเถอะเลยครับ มามา
อุ้ย
นี่ อุ้ยจุ่มเห็ด
นี่จุ่มเฮ็ดนั่นละ
จุ่มเห็ดตลาด
พี่ว่าเอาจุ่มนึงมาเอาไหม
เฮ้ย อืมข่อยบ่เห็นนี่ตัวนี้ หินมันเอาบอก งามงามบ่บ่าวว่า
โอ้ย พี่ครับอีกสองจุ่ม
โอ้ยอย่าว่าสองไหม ไปมาเรื่อยๆครับ
พี่ โอ้ยตุกปุกตักปักครับผมตักปักตุกปุก
ตุ ตุปุติปิแม่นตุปุตะปัก
อืม
ว่าขอมากขอกับบ่เห็นนี่
อืม พี่พี่จุ่มนึง
เฮ้ย
โอ้ย
กำลังออกเนาะ
เป็นจุ่มงามเลยครับ โอ้ยเบิ่งดูละครับผม จุ่มใหญ่นึง
มาแต่หอมเทิงเนาะ
แม่นครับ อืมหุ่มนี่ครับ
แม่น โอ้ยังดอกยังงามเหมือนเก่าเนาะ ดอกบานกันยังมี มาทุกมือ
ดอกบานจะมีเสือน้ำมาทุกมือครับผม
มาทุกมือกับบานทุกมือ
นะครับดอกจูมสองดอก
พี่จุ่มนี่มั้ย
มันขึ้นเร็วเนาะ โอ้ย
ขายเงาๆเนาะ
แดงเลยครับ มีใส่อีกว่ะ
เป็นจุ่มมาบาน
ใส่โอ้ย
อืม
สามสี่ดอกครับผม
แม่นบ่
พี่
อุ้ย
สามสี่ห้าดอก
อุ้ยพี่
อุ้ย
บานแต่ก็ยังแข็งดีเด้อครับนี่
แม่นครับดอกใหญ่แห้ง
แม่น
อุ้ย
เต็มตากับวันนี้แหละพี่น้องเลย
อืม อ่ะมันหมานครับผม เป็นที่เต็มตาแล้วครับ
ครับ สองจูมครับกำลังหมุนดินมาเลยครับ อุ้ยมีแต่ดอกงามๆครับ
อุ้ยครับดอก ป้า
บาด
นั่นแหละครับนี่
ดอกใหม่ครับนี่
อุ้ย
อุ้ย ดอกง่ายแห้งอุ้ยอยู่นี่สามตัวนี่
อ
อื
ื
ม
ม อุ้ย
ดอกนึง
ป้า
บาดขาเพิ่นครับ
แม่นครับ ผมครับอีกจุดนึง อู้ตัวโผล่อยู่เนาะโอ้ย
สุดยอดครับ อุ้ย
มึงขาครับอุ้ย
สุดยอด
ยาวมากๆเลยครับผม
แมนครับ
ห้องเดียวกัน
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยครับนี่ พี่พี่
ไหน
เอาดอกนี้ก่อน ข้างในก็มีเปล่า
ครับ แมนครับผม
อู้พี่
เฮ้ย
หนึ่งดอกหนึ่งข้างใน อู้อีกวะ อีกข้างนี้หรือเปล่า
ผม
มาที่ละ
สั้นทีหลีเลยครับ
เงี้ยเห็นก็มาเกิดน้ำแนวนี่เนาะ
แมนครับ ดอกไงครับสองดอกครับ แมนบ่ล่ะ
แมนเห็ดกอ
ที่มีกอปลอมกับกอแท้ด้วยครับผม
แมนครับ
กอแท้เนาะ
เห็ดกอแท้กอแท้ ขาเนาะ
ครับ
จุ่มงามเลยครับ
ห้องนี้ก็จู้มอีกแล้วครับผม
แมนครับ มามือได้ก็บ่เห็นครับกำลังเห็น กำลังสิเริ่มออกครับ
ตัวมันใหญ่เลย
พูดดิเห็นแตะขา
ไหน
เดี๋ยวจะเปิดผ้าม่านกั้งให้พี่น้องเบิ่งมัน
อืม อืมงามเลยครับ
นี่ครับ ว่าบ่มีก็กำลังเห็นโผล่ขึ้นมาครับ
ครับ
โอ้
ไหนปะ
ได้เปล่า โอ้ยงามๆเลยครับนี่
นี่ครับจุ่มนี่
โอ้ นี่ครับ
ห้องเดียวกันเนาะ
แมนครับ
ดีครับ
อีกจุ่มนึงบ้าง
โอ้
โอ้ยงามเลย ใบใหม่กันนะเนาะนี่นี่
อืม
มีขึ้นมาแล้ว
เอาบ่
ปลูกไว้บ่เอา
จุ่มใหญ่
อุ้ย
เลยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยครับ
ขาเงาแห้งครับตรงนี้
เฮ้ยขออนุญาตด้วยด้วยครับ
<laughs>
โอ้ยเป็นนี่สุดยอดความความงามเนาะ
ครับผม
ครับงามก็มองว่านี่ครับผมดูนะพี่ดอกง่ายๆ
มีแต่จูมบิ๊กๆเลยครับ
แมนครับผม เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่ เขามาร่วมเดินทางกับสองบ่าวเนาะ
แมนครับผม
มาปวดขาลำสองบ่าวครับผม
ครับผม
ตั้งแต่ต้นคลิปจนหอดจบคลิปครับผม
แมนครับ หาแล้วครับสำหรับคลิปนี้บาวก็มีอย่างไรขั้นเหมือนกันว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้องครับมีพี่น้องคือจูมีสองบ่าวในมือนี้ครับผม
ครับผม
เป็นเห็นงามๆเหมือนอย่างพี่น้องครับช่วย support สองบ่าวมาตลอดครับ
ครับ
เอาละมือนี้สองบ่าวจะขอตัวลากลับก่อนครับ เศร้าก่อนครับ <laughs> ไปพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับพี่น้อง
<laughs>
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับหากตรงไหนครั้งนั้นเด้อครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบ่าวครับผม สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
อาพุ่มสวัสดีครับ
ไปครับยางลงน้ำสองบ่าวครับมัน
ครับผม